สวัสดีค่ะ FC อุ้ยสวยจังเลย วันนี้เราใส่ชุดอะไรคะ
อินเดีย
อินเดียค่ะ ชุดอินเดียค่ะ อินเดียนานาชาติค่ะ โอเค คุณครูให้ใส่ชุดนานาชาตินะคะ วันนี้
ทำนี้เลย
ใช่ มีอันนี้มีเข็มกัดน้องเกียวด้วย
เอาเข็มขัดน้องไปด้วยเหรอ
เอาเข็มขัดน้องไปด้วยค่ะ
สวยจังเลยค่ะ
โอเคค่ะไหนหันหน้ามาชิ หนูสวยหรือยังคะ
ตัวแล้วข้างหลัง
หมุนค่ะหมุนลูกหมุนหมุนหมุน
โอ้ยข้างหลังก็สวยค่ะ
หมุนหมุนหมุน
หมุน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 โอ้โห
หมุนสิ ใส่รองเท้าด้วยสิ
เฮ้เฮ้ทำอย่างนี้ลูกทำอย่างนี้เฮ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 ้ โยโย
ใส่รองเท้าสิ
ใส่รองเท้าก่อนลูกอ่ะให้ป้าใส่รองเท้าให้เร็ว
อ้าวไม่
ใช่ตัวนี้บ่ล่ะ
ได้ ตี
ไอ้ตัวเจ็บตีนหายตัวนั้น
มาถูกไหม
ใช่ตัวนี้ลูกอ่ะนี่ สีชมพู
เด็กกิน
มาใส่ตัวนี้แล้วไหม
ใส่ตัวนี้ ตัวนี้ใส่สบายเนี่ย ตัวนี้ใส่สบาย
หนูไม่ชอบลองดู
เอาไม่ชอบลองดูสัตว์
ฮะ ถ้างั้นเอาตัวนั้นเหรอ เอาคิตตี้เหรอ
เอาลงนะเอาคิดเดียวคิดเดียวสวย
มันจะเอาตัวไหน
ไม่เอามันเอาตัวนี้
ไม่ได้ลูกคุณครูให้ใส่รองเท้าสวยๆค่ะ
มันไม่สวยค่ะ อันนี้ไหม
ใช่ตัวนั้นล่ะนั่น ขอยามันเจ็บตีนตัวนั้น
เอามา เอามา
ไปใส่ตัวนั้นก่อนลูกเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนที่โรงเรียน
มันเจ็บเปีย
ตัวนี้ไม่เจ็บ ตัวนี้ไม่เจ็บ ตัวนี้ใส่สบาย
อันนี้ไม่เจ็บค่ะมาค่ะมา
ไปใส่ลองดูก่อน
ไม่เอาไม่
เอาตัวนี้ไปด้วย เดี๋ยวใส่รองเท้า เอานี้ตัวนี้ไปด้วย เร็วๆเร็วๆมันสายแล้ว มันสายแล้ว
มันสายแล้วค่ะ
แม่ ไปใช้รองเท้าแม่ มีของตาม
อืม
ของดำเหรอ
ของตาม
โอเค โอเค โอเค
แม่ลืมทำ
สวย นี่
ลูกว่า
สวยมาก
ใส่แน่นๆนะ
มันหล่นมาก
ใส่แน่นๆนะมันหลวม
ชาวอาเซียน
ของพ่อแม่
แม่น
ของ
ตัวนี้กระติดมาอีกอ่ะ
พ่อ ของแม่หนูไหน
ตัวนั้นนั่ง
อ่ะ ของแม่หนูไหนอ่ะ
ขาอะไรลูก
ของแม่หนูไหนไม่มีมัดเลย
ของแม่อะไรลูก
เอาป้าไปเอาอันนี้ ไปป้าไปเอากระเป๋าให้
มา
เดิน มันเป็นตะยางของเธอผ่าน เกือบนี่ไหมมันคืออันนี้ใช่ไหม
ที่ใส่ผ้าใบ
ใส่ผ้าใบซะ
ใส่ผ้าใบก็ได้ปะ
รู้ป่ะใส่ผ้าใบปะ
ให้แม่เอาถุงเท้าให้เนาะ
ไม่เอาอ่ะ
รองเท้าให้
หนูไม่ชอบตรงไหน
จ้าลูก
แล้วเราเอาไปเตะตรงไหนอ่ะ
เอาไปแจกที่โรงเรียนค่ะเอาไปแจกพี่ๆที่โรงเรียนค่ะ โอเคไหมคะอ้าวยิ้มหน่อยค่ะ อาบังยิ้มหน่อยค่ะ นั่งสวยๆให้แม่ดูชิ ไหนหันหน้ามาชิ อุ้ยวันนี้ใส่ชุดนานาชาติชุดอินเดียเลยค่ะ ดีตายิ้มให้แม่ก่อนหันหน้ามาดีๆชูสองนิ้วสู้ๆเอาสู้ๆบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆยิ้มหวานๆให้แม่ก่อนเย้
บายบาย
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ไปค่ะคุณพ่อ บ๊ายบายตั้งใจเรียนนะลูกนะ